วัดบางพลีใหญ่กลางนั้นเราเผาศพโควิดให้ฟรีทั้งหมดนะครับโดยไม่ได้เรียกร้องเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับใครที่อยากจะทำบุญไม่มีบัญชีก็มาทำบุญที่วัดอย่างโดยคณะผู้สื่อข่าวพร้อมทั้งท่านสวและ นายกสมาคมนะครับที่ได้มายืนอยู่ณที่นี้นะครับก็เป็นสักขีพยานว่าวัดบางพลีใหญ่กลางนั้นได้ทำการเผาศพโควิด นะครับโดยฟรีแล้วท่านก็เกิดมีความศรัทธาโดยเฉพาะนักข่าวได้มา ทำข่าวศพโควิดเป็นประจำได้เห็นแจ้งประจักษ์แล้วก็เลยไปบอกดร.สังวาลนะครับพร้อมคณะได้รวบรวมปัจจัยมากันมาถวาย พระครูก็ดีใจนะเพราะว่าทำงานเหน็ดเหนื่อยมาตลอดแล้วก็มีผู้สื่อข่าวแล้วก็พวกเราทั้งหลายได้มาร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วยขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุนะครับ
พี่น้องที่บริจาค จำนวนเงินมา หนึ่งแสนบาทในวันนี้ บัดนี้กับผม นายกสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค ดร.สังวาลย์ เกตงาม ได้ทำหน้าที่เป็นสะพานบุญ ได้ทำหน้าที่ โซ่ข้อกลางให้กับท่าน บัดนี้เงินได้ถึงมือ ท่านเจ้าวาดเรียบร้อยแล้วพร้อมโรงสิบใบ พี่น้องประชาชนที่ทำมาขอให้สบายใจได้ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ท่านถึงปลายทาง ท่านถึงผู้เดือดร้อน ท่านถึงความจำเป็นผู้ยากไร้จริงๆ ผมดีใจในวันนี้ที่พี่น้องหลั่งไหลบริจาคภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแสน ห้า ถือว่า เป็นสิ่งที่ เกินคาด เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปบริจาคที่วัดชมนิมิตต่อ นะครับ ก็ขอให้ติดตามภาพติดตามข่าวว่าเราได้ทำหน้าที่เพื่อประชาชน ที่ยังขาดอยู่ และก็พี่น้องประชาชนที่ เสียชีวิตด้วยโควิด ไม่มีเงินก็สามารถที่จะเยียวยากันได้ในในในระดับหนึ่ง และก็ท่านพระครูท่านใจดีมากนะครับ ท่านให้โอกาสทุกคนและให้โอกาสพี่น้องทุกคน ท่านใดที่ ไม่มีที่เผาหรือไม่รู้จะไปไหนมาที่นี่เลยครับวัดบางพลีใหญ่กลาง ท่านนี้ท่านเป็นไวยาวัจกรของวัด นะฮะ ท่านนายกนะครับ ท่านดูแลวัดมาตลอดนะครับ มาที่ใดก็เจอท่านทุกทีนะครับ ท่านไม่เคยทอดทิ้งณที่นี่นะครับ ขอบคุณมากครับ
ก็ผมนายชโอดรุ่งเรืองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่ ในนามของประธานไวยาวัจกรวัดบางพลีใหญ่กลาง ก็ รู้สึกว่ายินดีและขอบคุณ ที่ ได้นำโลง แล้วก็ปัจจัยต่างๆมาบริจาคให้กับ วัดบางพลีใหญ่กลางนะครับ ทางวัดเราเนี่ยทำจริงให้พี่น้องประชาชนได้ดูได้เห็นไม่ใช่ว่า เอามาแล้ว ไม่ได้ทำหรือไม่ได้เอาไปเผาไม่ได้อะไรนี้ก็ผมเองก็ดูแลทางวัดควบคู่กับท่านพระครู เจ้าวาดนะครับก็ช่วยกันบริหารให้มันดีขึ้นเพื่อศรัทธาของประชาชนที่หลั่งไหลมาให้กับวัดบางพลีใหญ่กลางครับ